สวัสดีครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำช็อตเด็ดๆที่ผมแบกทีมแบบสุดๆนะครับทุกคนสำหรับเกมนี้คือแบบผมนี่ตัวแบกพอผมตายปุ๊บทีมจบปั๊บนะครับ rank ลบนะครับทีมแล้วก็ผมมีช็อตที่เด็ดๆมากๆนะครับใน TikTok บางคนก็น่าจะเห็นกันแล้วนะครับคลิปนี้แต่บางคนยังไม่เห็นนะครับเพราะฉะนั้นเราไปดูกันเลยนะครับทุกคนลุ้นใจหายใจคว่ำทุกช็อตนะครับทุกคนตัดมาตรงนี้ได้ซองยาวมานะครับใครเห็นก็ว่าตายนะครับช็อตนี้ผมปาดไปนะครับโดนยิง AK เวล 7ข้างหลังนะครับผมปาดตัวผู้หญิง down แล้วก็ผมถอยออกไปปั๊มยานะครับเพราะว่าผมได้ยาจากศพมานะครับทุกคนปั๊มยาไป1กล่องนะครับรู้สึกว่าไอ้ตัวนั้นมันจะวิ่งมามันรู้ว่าผมเจ็บนะครับทุกคนมันเอา AK เวล 7มาผมจุกมาแล้วก็ปาดมาแล้วก็ยิงว่าลากว่าวนะครับโอ้โหผมปาดหัวมันแตกครับทุกคนเลือดผมดูดิเหลือแค่8นะครับเพื่อนผมก็ตายนะครับเพื่อนตายหมดนะครับโคตรกดดันเลยนะครับทุกคนผมอยู่แต้ม 15,000นะตอนนี้ทุกคนดูเอาแล้วกันถ้าทุกคนไม่เชื่อว่าผมอยู่แต้ม 15,000จริงๆเดี๋ยวผมจะลงให้ท้ายคลิปนะครับก่อนที่จะไปดูตอนช็อตระลึกใจถัดไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับบอกเลยว่าเกมนี้คือแบบมีช็อตแบบตื่นตาตื่นใจทุกช็อตนะครับทุกคนไปดูเลยถ้าผมตายเท่ากับเกมจบนะครับบอกเลยนะตอนนี้เพื่อนเพื่อนร่วมทีมผมก็ตายหมดแล้วนะเหลือผมคนเดียวนะครับเลือดก็ไม่มียาก็ไม่มีนะครับได้กาวมา1อันสูบไป1จังหวะแล้วก็โดนยิงหลังมาโอ้โหเกือบตายเลือดครึ่งหลอดทุกคนชิบหายแล้วผมใต้วอไกลก่อนนะครับทุกคนผมวิ่งเลยนะครับดูเลือดเลือดหายเป็นน้ำเลยนะครับทุกคนโอ้โหถ้ายิงคมอีกนิดนึงคือผมไปเฝ้าร่างมะม่วงนะครับผมกะจะหนีแต่ว่าข้างหลังโล่งเกินนะครับผมต้องสวนข่มขู่ศัตรูนะครับถ้าอยู่ในสถานการณ์อย่างนี้เราข่มขู่ศัตรูกลับเลยนะครับเขาจะคิดว่าเราเลือดเต็มนะครับเขาก็จะวิ่งหนีเรานะครับทุกคนเพราะว่าเขาเลือดเต็มนี่ไงผมคาดคะเนเป้นะครับถ้าเราใจไม่นิ่งพอถ้าเมื่อกี้ผมวิ่งไปยังไงผมก็ตายนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ผมตัดสินใจดีแล้วที่หันสวนแล้วก็เอาชนะมาได้นะครับทุกคนไปดูช็อตถัดไปช็อตนี้คือแบบแนะนำสุดๆนะครับทุกคนคือแบบใครเห็นก็ว่าตายนะช็อตเนี้ย ผมเห็นผมก็ว่าตายแต่ว่าถ้าใจแบบไม่นิ่งหรือว่าโลกอะไรสักอย่างแม้แต่วินาทีเดียวเท่ากับตายนะครับแล้วก็ผมรับแรงกดดันด้วยการแบบแต้ม 15,000นะครับทุกคนถ้าตายตอนนี้ลบเป็น100นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวมันชุบขึ้นมาเพิ่มนะครับตอนนี้26นะครับก่อนที่จะไปลุ้นเรื่องระทึกต่อไปนี้คือแบบผมจะมาประกาศก่อนนะครับว่าครบกี่ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวขึ้นให้เลยนะ นี่ 2,168 ชั่วโมงนะครับทุกคนผมให้เวลาทุกคนอีก2วันนะครับเมื่อวานเป็นวันที่1นะครับวันนี้วันที่2อีกแค่2วันนะครับทุกคนถ้าไม่ครบผมก็ไม่ re-rank ตัวเองไปอยู่ rank Gold นะครับแต่ว่าอยาก re-rank จังเลยอะครับทุกคนแบบ มาดูช็อตนี้ต่อดีกว่า ช็อตนี้โคตรลุ้นระทึกไม่มี ice wall ไม่มียานะครับ แต่ก็เอาเพิ่งวิ่งมาเจอยาพอดีเลย <laughs> แต่ว่าใจไม่นิ่งพอทำไม่ได้ ถ้าทุกคนเป็นผมคือทุกคนโลก แต่ว่าผมกับทุกคนมันแตกต่างกัน ใจไม่นิ่งพอทำไม่ได้นะครับช็อตนี้ผมไม่มี ice wall นะครับ ผมกำลังจะวิ่งหนีแต่ว่าการหนีไม่ใช่ทางของผมนะครับ ผมตัดสินใจที่ทุกคนไม่คาดคิดก็คือยิงวัดหัวกับมันเลยนะครับ ทุกคนและผมก็ทำได้ บอกเลยว่าโคตรประเสริฐ เทพเท่านั้นที่จะทำได้ โคตรฟลุกเลยครับทุกคนอย่าไปเล่าให้ใครฟังนะกลัวอายเขา ชาวแวบมาตรงนี้มีคนบอกผมว่ามีคนอยู่ข้างหน้านะครับผมเจอแล้วตัวหนึ่งนะครับรถก็ชนนะครับ ผมก็ปาดดาวนะครับ ทุกคนแล้วก็ผมก็ซ้ำเลยนะครับ เดี๋ยวไอ้รถลงมาลัดนะครับ ไอ้รถมันจะมาเอาผมนะครับ ทุกคนผมก็จุกมาแอบนะครับไม่ได้แดกพี่หลอยน้อง ชาวแวบมาตรงนี้มีม้านินมังกรโดดลงมานะครับ ทุกคนแล้วก็มันโดนชนนะไอตัวนี้ที่ top bot นะครับ top 1เลยนะครับ ผมปาดมัน down นะครับ ผมแล้วก็ผมยิง down เลยนะครับ Can you see นะครับ ทุกคนปาด down นะครับ ยิงไป 1 เม็ดนะครับไอตัวนี้โดนไปโดนเม็ดหนึ่งแล้วนะครับ ทุกคนผมยิงรถมันทิ้งก่อนนะแล้วก็ยิงไปอีกเม็ดหนึ่งนะ AK ชาร์จมาปาด down นะครับโอ้โหช็อตนี้ผมแม่งโคตรหล่ออ่ะ FC แต่ ดูมาถึงตอนนี้แล้วไม่คิดจะกดไลค์กดแชร์พี่เมืองหน่อยหรอครับ จะได้คลิปมันจะได้ feed พี่จะได้เปิดหารายได้จาก YouTube ได้สักทีนะครับ อีกตั้ง 2,000 ชั่วโมง FC ครับ ช่วยพี่หน่อยครับ กดไลค์กดแชร์หน่อยนะ วาดนะตรงนี้นะครับผม เมืองคนดังของเราโดนรถบิ๊กฟุตโถมมาแล้วนะครับ เขาชน ice wall นะครับ เมืองคนดังถอยออกมาตั้งหลักไปหนึ่งจังหวะนะครับผม เมืองคนดังยังไงมันชนนะครับ เมืองคนดังโอกาสจังหวะนี้ยิงชาร์จไปนะครับ ยิงรถบิ๊กฟุตมันแตกนะครับ เมืองคนดังเปิดโคโน่มานะครับ มีแค่ M4 นะฝั่งตรงข้ามเมืองคนดังยิงไปชาร์จไปปาดดาวนะครับ ทุกคน แต่ว่าเลือดเหลือนิดเดียวนะครับ ทุกคน เมืองคนดังโดนสะกิดหัวนะครับ ปั๊มยาก่อนนะครับ ทุกคนลุ้นระทึกคลิปหายเลยนะครับ M4 ปาดเข้าหัวได้ยังไง ไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยวโดนสะกิดเอ้า FC ครับงานเข้าแล้วครับ ผมเคยว่าอะไรนะครับ ตอนต้นคลิป ถ้าผมตายเกมนี้เท่ากับจบ <laughs> เฮ้ยมาดูกันนะครับว่าลูกทีมผมถ้าผมตายเขาจะเป็นยังไงกันตัดมาตรงนี้นะครับ เขามาเก็บ airdrop นะครับ มีตัวโดดมาแล้วก็มีข้างบนยิง down นะครับ แล้วเขาก็ยิงไปซ้ำไปนะครับ ทุกคนแล้วไอ้ตัวข้างบนก็มานะครับ ขอไอตัวนี้ข้างหลังก็มานะครับ ทุกคนไอตัวนี้ข้างๆก็มานะครับ VS นะครับ แล้วก็ตายนะครับ ทุกคนแล้วก็ตายเลย จบ นี่แหละ ถ้าผมตายปุ๊บทีมเท่ากับจบ